ว่าด้วยการหลีกบาปด้วยตบะที่ไร้ประโยชน์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า กัสสปะ แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นอเจลกะ ไม่มีมารยาทเลียมือ ถือการบริโภคอาหารสิบห้าวันต่อวันหนึ่งมื้อเช่นนี้ ศีลปสัมปทา จิตตสัมปทา หรือปัญญาสัมปทา ก็ยังไม่เป็นอันสมณพราหมณ์นั้นอบรมทำให้แจ้ง ที่แท้เขายังห่างไกลจากสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณ ต่อเมื่อภิกษุเจริญเมตตา จิตอันไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นผู้กินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้ป่าเป็นอาหาร กินผลไม้หล่นยังชีพ ศีลสัมปทา จิตตสัมปทา หรือปัญญาสัมปทา ก็ยังไม่เป็นอันสมณพราหมณ์นั้นอบรมทำให้แจ้ง ที่แท้เขายังห่างไกลจากสามัญญคุณและพรหมัญญคุณ ต่อเมื่อภิกษุเจริญเมตตาอันจิตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นผู้นุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน อาบน้ำวันละสามครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ ศีลปสัมปทา จิตตสัมปทา หรือปัญญาสัมปทา ก็ยังไม่เป็นอันสมณพราหมณ์นั้น อบรมทำให้แจ้ง ที่แท้เขายังห่างไกลสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณ ต่อเมื่อภิกษุเจริญเมตตา จิตอันไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ อเจลกัสสปะกราบทูลว่า ท่านพระโคดม สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ข้อที่สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยากเป็นเรื่องปกติในโลก แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นอเจลกะ ไม่มีมารยาทเลียมือ ถือการบริโภคอาหารสิบห้าวันต่อหนึ่งมื้อเช่นนี้ ถ้าสามัญญคุณหรือพรหมัญญคุณ ซึ่งถือว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก จะมีได้ด้วยการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะกล่าวว่าสามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก เพราะคหบดี หรือบุตรคหบดี แม้กระทั่ง นางกุมภทาสีก็อาจจะทำสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณนั้นได้ ด้วยการกล่าวว่า เอาเถอะ เราจะเป็นอเจลกะ ไม่มีมารยาท เลียมือ ถือการบริโภคอาหารสิบห้าวันต่อหนึ่งมื้อเช่นนี้ เพราะสามัญญคุณหรือพรหมัญญคุณจะได้ชื่อว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อได้เว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิต อันไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพรหมบ้าง แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นผู้กินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้ป่าเป็นอาหาร กินผลไม้หล่นยังชีพ ถ้าสามัญญคุณหรือพรหมัญญคุณ ซึ่งถือว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก จะมีได้ด้วยการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่สมควรจะกล่าวว่า สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก เพราะคหบดีหรือบุตรคหบดี แม้กระทั่งนาง กุมภทาสีก็อาจจะทำสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณนั้นได้ด้วยกล่าวว่า เอาเถอะ เราจะกินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้ป่าเป็นอาหาร กินผลไม้หล่นยังชีพ เพราะสามัญญคุณหรือพรหมัญญคุณจะได้ชื่อว่า เป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อเว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิต อันไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง ถ้าสมณพราหมณ์เป็นผู้นุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน อาบน้ำวันละสามครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ ถ้าสามัญญคุณหรือพรหมัญญคุณซึ่งถือว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก จะมีได้ด้วยการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะกล่าวว่า สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก เพราะคหบดีหรือบุตรคหบดี แม้กระทั่งนางกุมภทาสี ก็อาจจะทำสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณนั้นได้ด้วยกล่าวว่า เอาเถอะ เราจะนุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน อาบน้ำวันละสามครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ เพราะสามัญญคุณ หรือพรหมัญญคุณจะได้ชื่อว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อได้เว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆ และจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สามัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก พรหมัญญคุณเป็นกิจที่ทำได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิตอันไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบันภิกษุนี้ เราเรียกว่าสมณะบ้างว่าพราหมณ์บ้าง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ อาเจลกัสสปะกราบทูลว่า ท่านพระโคดม สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ข้อที่สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยากเป็นเรื่องปกติในโลก แม้ถ้าสมณพราหมณ์เป็นอเจลกะ ไม่มีมารยาท เลียมือ ถือการบริโภคอาหารสิบห้าวันต่อหนึ่งมื้อเช่นนี้ ถ้าสมณะหรือพราหมณ์ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่รู้ได้ยากแสนยาก จักมีได้ด้วยการปฏิบัติเพียงเล็กๆน้อยๆ และด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะกล่าวว่า สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก เพราะคหบดีหรือบุตรคหบดีแม้กระทั่งนางกุมพทาสี ก็อาจรู้จักสมณะและพราหมณ์นั้นได้ด้วยกล่าวว่า ผู้นี้เป็นอาเจลกะ ไม่มีมารยาท เลียมือ ถือการบริโภคอาหารสิบห้าวันต่อหนึ่งมื้อเช่นนี้ เพราะสมณะหรือพราหมณ์ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้ได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อได้เว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิต อันไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง แม้ถ้าสมณพราหมณ์ เป็นผู้กินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้เป็นอาหาร กินผลไม้หล่นยังชีพ ถ้าสมณะหรือพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ รู้ได้ยากแสนยาก จะมีได้ด้วยการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะกล่าวว่าสมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก เพราะคหบดีหรือบุตรคหบดีแม้กระทั่งนางกุมพทาสี ก็อาจรู้จักสมณะและพราหมณ์นั้นได้ด้วยกล่าวว่า ผู้นี้กินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้ป่าเป็นอาหาร กินผลไม้หล่นยังชีพ เพราะสมณะหรือพราหมณ์ จักได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้ได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อได้เว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิตอันไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง ถ้าสมณะพราหมณ์เป็นผู้นุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน อาบน้ำวันละสามครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ ถ้าสมณะหรือพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่รู้ได้ยากแสนยาก จะมีได้ด้วยการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆ และด้วยการบำเพ็ญตบะดังกล่าวนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะกล่าวว่า สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก เพราะคหบดี หรือบุตรคหบดี แม้กระทั่งนางกุมพทาสี ก็อาจรู้จักสมณะและพราหมณ์ผู้นั้นได้ด้วยกล่าวว่า ผู้นี้นุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน อาบน้ำวันละสามครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ เพราะสมณะหรือพราหมณ์จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้ได้ยากแสนยาก ก็ต่อเมื่อได้เว้นจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆและจากการบำเพ็ญตบะเช่นนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวว่า สมณะเป็นผู้ที่รู้ได้ยาก พราหมณ์เป็นผู้ที่รู้ได้ยาก หากภิกษุเจริญเมตตาจิตอันไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ทำให้รู้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าสมณะบ้าง ว่าพราหมณ์บ้าง ความสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นต้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ อาเจลกัสสปะทูลถามว่า ท่านพระโคดม ศีลสัมปทานั้นเป็นอย่างไร จิตตสัมปทานั้นเป็นอย่างไร ปัญญาสัมปทานั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า กัสสปะ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบ เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบท ประกอบด้วยกายกรรมและวจีกรรมอันเป็นกุศล มีอาชีวะบริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยศีล คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะเป็นผู้สันโดษ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันทาวุธและสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดูมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ ข้อนี้จัดเป็นศีลสัมปทาของภิกษุอย่างหนึ่ง ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ ย่อมไม่ประสบภัยอันตราย จากการสำรวมในศีลเลย เปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้รับมูรธาภิเษกเป็นพระราชา กำจัดข้าศึกได้แล้ว ย่อมไม่ประสบภัยอันตรายจากข้าศึกเลย ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์อย่างนี้ ย่อมเสวยสุขอันไม่มีโทษ ในภายใน กัสสปะ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล นี้แลเป็นศีลสัมปทา บรรลุปฐมฌานอยู่ บรรลุทุติยฌานอยู่ บรรลุตติยฌานอยู่ บรรลุจตุตถฌานอยู่ นี้แลเป็นจิตตสัมปทา เมื่อมีจิตเป็นสมาธิอย่างนี้ ภิกษุน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ รู้ชัดว่าไม่มีจิตอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นี้แลเป็นสัญญาสัมปทา กัสสปะศีลสัมปทา จิตตสัมปทา และปัญญาสัมปทาอย่างอื่น ที่ยอดเยี่ยมกว่าและประณีตกว่าศีลสัมปทา จิตตสัมปทาและปัญญาสัมปทานี้ไม่มีอีกแล้ว ว่าด้วยทรงบรรลืออย่างองอาจดั่งพญาราชสีห์ กัสสปะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งพูดเรื่องศีล กล่าวสรรเสริญศีลมากมาย ศีลอันยอดเยี่ยมมีเท่าไร เรายังไม่เห็นผู้จะทัดเทียมเราได้ในเรื่องนี้ จะไปหาผู้ที่ยิ่งกว่าเราจากไหนเล่า ที่แท้เราผู้เดียวเป็นผู้ล้ำเลิศในศีลอันยอดเยี่ยม คืออธิศีล กัสสปะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งพูดเรื่องตบะที่กีดกันกิเลส กล่าวสรรเสริญตบะที่กีดกันกิเลสมากมาย ตบะที่กีดกันกิเลสอย่างยอดเยี่ยมมีเท่าไร เรายังไม่เห็นผู้จะทัดเทียมเราได้ในเรื่องนั้น จะไปหาผู้อื่นยิ่งกว่าเราได้ที่ไหนเล่า ที่แท้เราผู้เดียวที่ล้ำเลิศในตบะ ที่กีดกันกิเลสอันยอดเยี่ยม คืออธิเชคุจฉะ กัสสปะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งพูดเรื่องปัญญา กล่าวสรรเสริญปัญญาไว้มากมาย ปัญญาอันยอดเยี่ยมมีเท่าไร เรายังไม่เห็นผู้จะทัดเทียมเราได้ในเรื่องนั้น จะไปหาผู้ที่ยิ่งกว่าเราจากไหนเล่า ที่แท้เราผู้เดียวที่เป็นผู้ล้ำเลิศในปัญญาอันยอดเยี่ยม คืออธิปัญญา กัสสปะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง พูดเรื่องความหลุดพ้น กล่าวสรรเสริญความหลุดพ้นไว้มากมาย ความหลุดพ้นอันยอดเยี่ยมมีเท่าไร เรายังไม่เห็นผู้จะทัดเทียมเราได้ในเรื่องนั้น จะไปหาผู้อื่นยิ่งกว่าเราจากที่ไหนเล่า ที่แท้เราผู้เดียวเป็นผู้ล้ำเลิศในเรื่องความหลุดพ้น คืออธิวิมุตติ กัสสปะ เป็นไปได้ที่พวกปริพาชกอันเดียรถีจะกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏ แต่ทรงบรรลือในเรือนว่างเท่านั้น ไม่ทรงบรรลือในบริษัทเลย ท่านพึงบอกพวกเขาว่า พวกท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏ และทรงบรรลือในบริษัทด้วย กัสสปะ เป็นไปได้ที่พวกปริพาชกอันเดียรถีจะกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏ และทรงบรรลือในบริษัท แต่ไม่ทรงบรรลืออย่างองอาจ ท่านพึงบอกพวกเขาว่า พวกท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏและทรงบรรลือในบริษัท พร้อมทั้งทรงบรรลืออย่างองอาจด้วย กัสสปะ เป็นไปได้ที่พวกปริพาชกอันเดียรถีจะกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏ และทรงบรรลือในบริษัท พร้อมทั้งทรงบรรลืออย่างองอาจ แต่เทวดาและมนุษย์ ไม่ได้ทูลถามปัญหา และเทวดาและมนุษย์ทูลถามปัญหา แต่ พระองค์ทรงตอบไม่ได้ และพระองค์ทรงตอบได้ แต่จะทำให้ผู้ถามพอใจไม่ได้ และพระองค์ทรงทำให้ผู้ถามพอใจได้ แต่พวกเขา ก็ไม่สนใจฟัง และพวกเขาสนใจฟังแต่ก็ไม่เลื่อมใส และพวกเขาเลื่อมใส แต่ก็ไม่แสดงออก และพวกเขาแสดงออกแต่ก็ไม่ปฏิบัติตาม และพวกเขาปฏิบัติตามแต่ก็ไม่ชื่นชมยินดี ท่านพึงบอกพวกเขาว่า พวกท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น พระสมณโคดมทรงบรรลือสีหนาฏ ทรงบรรลือในบริษัทและทรงบรรลืออย่างองอาจ เทวดาและมนุษย์พากันทูลถามปัญหา พระองค์ทรงตอบได้ พระองค์ทรงทำให้ผู้ถามพอใจได้ พวกเขาก็สนใจฟัง ฟังแล้วก็เลื่อมใส เลื่อมใสแล้วก็แสดงออก แสดงออกแล้วปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตามต่างก็ชื่นชมยินดี ว่าด้วยการอยู่ปริวาสของเดียรถี กัสสปะ ครั้งหนึ่งเราอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ เพื่อนพรหมจารีคนหนึ่งของท่านในกรุงราชคฤห์ ชื่อนิโครธปริพาชก ได้ถามปัญหาเรื่องตบะที่กีดกันกิเลสอย่างยอดเยี่ยม เมื่อเราตอบคำถาม เขาก็ปลื้มใจเป็นอย่างมาก อาเจลกัสสปะทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีใครเล่าที่ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคแล้วจะไม่ปลื้มใจ แม้ข้าพระองค์ได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคแล้ว ก็ยังปลื้มใจเป็นอย่างมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระผู้มีพระภาคชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด โดยตั้งใจว่าผู้มีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่ากัสสปะ ผู้เคยเป็นอันเดียรถีประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ จะต้องอยู่ปริวาสสี่เดือนหลังจากสี่เดือนล่วงไปแล้ว เมื่อภิกษุพอใจ ก็จะให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ อันหนึ่ง ในเรื่องนี้เราคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วย เขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากผู้เคยเป็นอันเดียรถี ประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ จะต้องอยู่ปริวาสสี่เดือน หลังจากสี่เดือนล่วงไปแล้ว เมื่อภิกษุพอใจที่จะให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ ข้าพระองค์จะขออยู่ปริวาสสี่ปี หลังจากสี่ปีล่วงไปแล้ว เมื่อภิกษุพอใจก็จะให้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ อเจลกัสสปะได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค เมื่อบวชแล้วไม่นาน จากไปอยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มุ่งมั่นพระนิพพานอยู่ ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันยอดเยี่ยม ที่เหล่ากุลบุตรผู้ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงในปัจจุบัน รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป จึงเป็นอันว่า ท่านพระกัสสปะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย